สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ทัวร์ลงจินตหรา พูนลาภหลังเตรียมมอบเงินให้แม่น้องชมพู่ จากกรณีเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่อายุ สาม ขวบ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ยังหาหลักฐาน และตรวจหา ดี เอ็น เอ แฝง แต่ผ่านไปแล้วหลายเดือน คดีนี้ก็ยังไม่สามารถคลี่คลายได้ซึ่งหลังจากนั้นเมื่อลุงพลทราบเรื่องที่แม่น้องชมพู่สงสัย ก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าแม่น้องชมพู่จะคิดแบบนี้กับตน จึงประกาศตัดญาติเรื่องราวจึงเริ่มบานปลาย เพราะต่างฝ่ายต่างแฉกันไปมาและเรื่องราวดังกล่าว มีชาวโซเชียลจำนวนมาก เกรงว่าลุงพลจะโดนหมายจับ และเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำแน่นอน ซึ่งต่อมานักร้องหญิงลูกทุ่งยอดนิยมอย่างจินตรา ได้ทับทามลุงพล ให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตเต่างอยด้วยกัน และเพลงที่จะนำไปร้องด้วยกันนั้น ก็หนีไม่พ้นเพลงเต่างอยที่โด่งดังอยู่ตลอด และก็เป็นดราม่าขึ้นมาอีกจนได้ค่ะเมื่อสาวจินตหรา พูนลาภนั้น เจ้าตัวกำลังจะมีเพลงใหม่คือเพลงสาวกกอกที่มีลุงพลป้าแตนเป็นคนเล่น เอ็ม วี ประกอบเพลง แต่จะมอบรายได้ให้กับแม่น้องชมพู่ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ชาวเน็ตบางส่วนว่าไม่ควรมอบให้แม่น้องชมพู่แล้ว เพราะเงินบริจาคก็ได้ไปมากพอแล้วแถมยังไม่มีการกาง statement ให้ดูยอดเงินที่แท้จริง ถ้าจะทำบุญก็ทำบุญที่วัดจะดีกว่านั่นเอง